สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้จะพามาทำอาหารปลานะคะ นี่ที่เห็นอยู่นี่นะ เหมือนขนมเลยเนาะ พี่คะทำยังไงบ้างคะมีส่วนผสมอะไรบ้าง
รำละเอียดค่ะ
รำละเอียดนะคะ
สิเป็นตัวจุลินทรีย์ตัวเนี้ยค่ะ
จุลินทรีย์อรุณสวัสดิ์
อ้ายเพิ่นเอามาให้นะ เป็นสูตรของเป็นจุลินทรีย์อะค่ะ อาหารปลาเนาะ
หลักๆเลยก็จะมีหนึ่งละรำละเอียดหรือรำอ่อนนะคะ สองหัวเชื้อตัวนี้นะคะ หัวเชื้ออรุณสวัสดิ์นะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้บ่ได้มีปริมาณมากมายแค่ว่าสามารถกำให้ ปั่นเป็นก้อนได้แค่นั้นเลยเราเสริมอย่างอื่นก็ได้ เช่น เศษ กล้วยเนี่ยค่ะ เนี่ยต้นกล้วยเนี่ยเราเอามาสับๆใช่ใส่ลงไปก็ได้
ค่ะ
เออ หรือจะเป็นพวกเมล็ดแบบเม็ดฟักทองอะค่ะเพิ่นบอกว่าอย่าถิ่มก็เอามาใส่ใส่เพราะว่าปลาเขาก็กินหมดแหละ เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ย เขาจะไปย่อย เออย่อยให้เป็นธาตุอาหารออกมาใส่นะ
ใช่
ให้ปลากิน
อ๋อนะคะ เป็นความรู้นะคะทุกคน
จะประมาณนี้
คือวัสดุอุปกรณ์ก็คือไม่ต้องไปหายากเลยนะคะหนึ่งหลักๆเลยก็คือรำนะคะรำอ่อนสองก็จุลินทรีย์นะคะ หัวเชื้อจุลินทรีย์อรุณสวัสดิ์นะคะ นี่ก็เป็นสูตรของเขาเองเนาะจะสามารถเอาไปปรับใช้กับ จุลินทรีย์หรือว่าอะไรที่เรามีอยู่นี่ก็ลองดูได้นะคะมีกล้วยสับมีฟักทองมีอะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่าปลาสามารถกินได้นะหัวอาหารปลากินพืชนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆก็คือกะว่า ประมาณแบบว่าบีบๆกำๆได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แบบไม่ให้เขาแตกแล้วก็เอามาแดดไว้นะคะ
ปั้น
พึ่งแดดพึ่งลมก็ได้เนาะ นี่นะคะ แล้วกี่วันคะเนี่ยที่เราผึ่งไว้
จริงๆก็ถ้าให้เชื้อเดินดีก็คือ 15 วัน ตามสูตรที่เขาบอกมาจริง ๆ แล้วคือ 15 วัน แต่คือ ถ้าเราไม่ถึง 15 วันก็ได้ ถ้ามันแห้ง คือถ้ามันลอยอ่ะ
ให้มันลอยได้
ใช่ค่ะแล้วก็พวกเนี้ยไอจุลินทรีย์เฮ้ยจุลินทรีย์หรือเปล่านะจุลินทรีย์ตัวเนี้ย เป็นที่เขาช่วยแบบบำบัดน้ำอย่างดีเลย
ค่ะ
คือพวกเนี้ยเขาจะซอยให้มีแพลงก์ตอน เขาจะไปกินแบบ จุลินทรีย์ที่บ่มีประโยชน์อะ อย่างประมาณเนี้ย
หัวเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ ก็คือช่วยบำบัดน้ำด้วยนะคะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมจะต้องใส่จุลินทรีย์ตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ นี่เอาประมาณแบบว่าพอผึ่งแดด จริงๆก็คือประมาณ 15 วัน แต่ถ้าใครใจร้อนนะคะ เอาสักพอมันแบบกะว่ามันโยนแล้วมันลอยน้ำได้อะก็ลองดูนะคะ
มันแห้ง
นี่ นะคะก็เป็นความรู้นะคะเล็กๆน้อยๆพอดีบังเอิญมาเห็นพี่เขาทำพอดีนะคะ ก็เลย ขออนุญาตพี่เขาถ่ายทำนะคะ นี่ เดี๋ยวถึงเวลาตอนให้อาหารเดี๋ยวจะมาลองทดสอบกันดูนะคะ <laughs> โอเค คลิปนี้นะคะมาสั้นๆ ไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณพี่พรมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ